นิยายเรื่องนี้มีเนื้อหาความรุนแรงทางเพศ ไม่เหมาะสมแก่เด็กและเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ
โรงแรมคุณแม่ยะเชียงใหม่ หลังจากที่เข้าร่วมกิจกรรมของทางโรงพยาบาลเมืองเอก ซึ่งทางเขมอักษรเป็นคนยื่นข้อเสนอให้เมื่อไม่กี่วันก่อน วาโยและอี้เผิงก็ได้ความรู้ใหม่เกี่ยวกับการดูแลเจ้าตัวน้อย ทั้งวิธีเปลี่ยนผ้าอ้อม การชงนม และการทำความสะอาดเวลาลูกขับถ่าย หรือรวมไปถึงพัฒนาการในแต่ละขั้นตอนของเด็กเล็ก การอบรมครั้งนี้มีประโยชน์อย่างมาก แต่ที่ฮือฮาที่สุดคงหนีไม่พ้น การร่วมเล่นกิจกรรมเพื่อชิงตั๋วเครื่องบินไปพักที่เชียงใหม่สามวันสามคืน กับบรรดาคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ท่านอื่นๆ และถึงบทสรุปของคู่วาโยกับอี้เผิงจะทำได้แค่รางวัลชมเชย มีของใช้เด็กอ่อนให้แทนการปลอบใจ แต่คงเพราะอี้เผิงเห็นว่าวาโยคงอยากมาพักผ่อนที่ต่างจังหวัด สุดท้ายมาเฟียผู้มีอำนาจล้นฟ้าก็ทำการเนรมิตทุกสิ่งที่คนรักต้องการอย่างง่ายดายด้วยธนบัตรที่เรียกสั้นๆว่าเงิน หิวหรือเปล่า ก็นิดหน่อยครับ ฉันถามลูกไม่ได้ถามนาย คำตอบกวนประสาททำเอาวาโยค่อนควบมองอี้เผิงที่กำลังส่งยิ้มล้อเลียนมาให้ ดูเหมือนสีหน้าเฉยชาของเขาจะใช้กับอี้เผิงไม่ได้ผลเหมือนแต่ก่อนแล้ว พอจับทางได้วาโยเลยแกล้งเม้มปากและเชิดหน้าหนีไปทางอื่นให้อีกฝ่ายตามง้อ ล้อเล่นน่า แต่ผมโกรธจริงนี่ครับ <laughs> ผมล้อเล่นเหมือนกันครับ อย่าทำหน้าเหมือนคนใกล้ขาดใจตายแบบนั้นสิ อี้เผิงถอนหายใจออกมาอย่างแผ่วด้วยความโล่งใจ ก่อนจะคว้าเอาเอวของวาโยเข้ามากอด จมูกโด่งฝังลงไปข้างขมับบาง พร้อมทั้งเอ็ดเสียงคุกคลอเคลียข้างแก้มคนตัวนิ่ม เดี๋ยวนี้ร้ายขึ้นทุกวันเลยนะ ถ้าไม่ร้ายจะเอาคุณอี้เผิงอยู่หรอครับ วาโยเลิกคิ้วท้าทาย แต่ก็โดนอี้เผิงบีบจมูกแทนการลงโทษ ถ้าเป็นปกติคงได้ทำสีหน้าอ่านยากให้อีกฝ่ายใจหายเล่น แต่เพราะช่วงนี้อี้เผิงเอาอกเอาใจแทบทุกอย่าง วาโยเลยไม่ได้ทำอะไรไปมากกว่าการยกยิ้มเบาบางแสดงความชอบใจ สายตาเรียบเฉยซึ่งพยายามซุกซ่อนความสุขเอาไว้ จ้องมองแผ่นหลังกว้างของคนตัวโตกว่าที่กำลังออกเดินเข้าไปเช็คอินหน้าเคาน์เตอร์ ก่อนจะละสายตาออกเมื่อได้ยินเสียงโหวกเหวกโวยวายดังขึ้นจากด้านหน้าโรงแรม ผมไม่เข้า คุณจะลากผมมาด้วยทำไมเนี่ย ก็บอกแล้วไง ผมมีงานต้องทำที่โรงพยาบาล หมอปั้น วาโยตะโกนเรียกคุณหมอประจำตัวที่กำลังยืนเถียงอยู่กับเพื่อนของอี้เผิงอยู่หน้าโรงแรมจนเสียงดังจ๋าและหวั่นไปทั่วบริเวณ โชคดีที่แขกเข้าพักคนอื่นออกไปทำกิจกรรมข้างนอก ตอนนี้ภายในที่พักเลยเงียบเป็นป่าช้า คุณวาโย คุณเองก็ถูกจับตัวมาที่นี่ด้วยเหรอครับ ปั้นสิบรีบวิ่งกุลีกุจรเข้ามาจับมือของวาโยด้วยสีหน้าท่าทางดีอกดีใจ เมื่อรู้ว่าตัวเองไม่ได้มีหัวเดียวกับเทียมลีบอย่างที่เคยคิด จึงทำท่าคุยโวโอ้อวดพร้อมทั้งพูดจาหาดหาญหาพวก ไม่หลงเหลือเค้าลางความกลัวเกรงต่อราชันซึ่งมีมาตลอดก่อนหน้านี้ สรุปเราสองคนอาศัยอยู่บ้านป่าเมืองเถื่อนกันหรือเปล่า ทำไมไม่ว่าผมจะมองไปทางไหนก็มีแต่โจรผู้ร้ายซุกซ่อนเต็มไปหมด เสียงของคุณหมอหนุ่มหันไปค่อนแคะทางผู้ชายหน้าตายซึ่งเดินตรงมาใกล้ๆแล้วตีเนียนเข้ามายืนขนาบข้างกายไม่ห่าง หมอปั้น คือความจริงแล้วผมไม่ได้ถูกพาตัวมาหรอกครับ พอดีว่าสัปดาห์ก่อนมีเรื่องให้คิดเยอะเต็มไปหมดเลย ประจวบเหมาะกับคุณอี้เผิงก็เคลียร์งานที่ค้างคาภายในพักเสร็จพอดี ผมกับคุณอี้เผิงเลยใช้โอกาสนี้เดินทางมาสูดอากาศบริสุทธิ์เข้าปอดที่ต่างจังหวัดเสียหน่อยนะครับ ดีแล้วครับ สมองโล่งปลอดโปร่ง นอกจากจะส่งผลดีต่อสุขภาพกายแล้ว ยังส่งผลดีต่ออารมณ์ของลูกในท้องอีกด้วย ปั้นสิบยิ้มรับตามคำที่วาโยบอก แต่พอได้ยินเสียงคนตัวใหญ่ด้านข้างกระแอมไอดักคอ เลยหันไปค่อนตาเขียวปัดใส่ด้วยความหมั่นไส้ ส้นตีนติดคอคุณเหรอครับคุณราชัน ให้ผมช่วยเอาออกให้ไหม มีเกราะกำบังให้หลบหลังเขาหน่อย ก็ทำเป็นปากดีเลยนะ จำไม่ได้หรือไงว่าครั้งสุดท้ายที่มึงปากดีใส่กู มึงโดนอะไรยัดเข้าปาก ปั้นสิบถลกตามองคนที่พูดจาหยาบคายออกมาได้หน้าตาเฉย ถ้าไม่ติดว่าอยู่ต่อหน้าวาโย ป่านนี้เขาคงได้กระโดดกัดหูผู้ชายที่เต๊ะท่าวางอำนาจใส่เขาเต็มที่ คุณหมอหนุ่มแยกเขี้ยวคูฟ่อใส่เจ้าพ่อมาเฟียไปทีแทนการเอาคืน ก่อนจะหันมาให้ความสนใจกับผู้ชายอีกคนที่ยังยืนนิ่งและมองมาทางเขาด้วยสายตาเรียบเฉยเหมือนเช่นทุกครั้ง อ๋อ คุณวาโยครับ ถ้าไม่เป็นการรบกวน คืนนี้ให้ผมนอนกับคุณวาโยด้วยคนได้ไหมครับ ผมไม่อยากนอนกับหมาบ้า ช่วงนี้มันติดสัดน่าดู จูมันใส่ได้ทั้งรูตัวผู้รูตัวเมีย ให้มันน้อยๆหน่อย ก็บอกแล้วไง ว่ากูกับแม่นางแบบนั่นไม่ได้มีอะไรกันอย่างที่มึงเข้าใจ แสดงว่ายอมรับแล้วใช่ไหมว่าตัวเองเป็นหมาบ้า ปั้นสิบ เสียงเข้มของราชันตวัดเรียกชื่อคุณหมอ ที่มีส่วนสูงไล่เลี่ยกับวาโยด้วยความไม่พอใจ เมื่อเห็นปั้นสิบยังจับมือกับวาโยพร้อมทำหน้าทำตาขอร้องไปนอนด้วยไม่หยุด ก็ยิ่งทำให้ราชันรู้สึกหงุดหงิด ถึงจะรู้อยู่เต็มอกว่าผู้ชายที่มีเจ้าตัวน้อยอยู่ในท้องมีศักดิ์เป็นอะไรกับเพื่อนของตัวเอง แต่ก็อดจะหวงเนื้อหวงตัวคนช่างพูดจาประชดประชันใส่ไม่ได้ ราชันถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ มองคนที่ยังไม่ยอมปล่อยมือจากการกอบกุมมือของวาโยเอาไว้ด้วยความกลัดกลุ้ม ก่อนจะโบ้ยหน้าไปทางอี้เผิงซึ่งยังยืนคุยกับพนักงานบริการหน้าเคาน์เตอร์ด้วยน้ำเสียงฟังดูกระฟัดกระเฟียด ยังไงคืนนี้คุณวาโยเขาก็ไปนอนกับมึงไม่ได้หรอก ผัวเขากำลังยืนเช็คอินอยู่ทางนั้น มองไม่เห็นหรือไง ถ้าอย่างนั้นผมจะเปิดห้องใหม่ โรงแรมห้องเต็มแล้ว เลือกเอาแล้วกันว่าจะนอนกับกูดีๆ หรือจะเข้าไปนอนในป่าช้า คุณสิ เข้าไปนอนในป่าช้า ผมจะนอนคนเดียว อย่าทะเลาะกันเลยนะครับ หลังจากที่ยืนสังเกตการณ์มาพักใหญ่ ในที่สุดวาโยก็เอ่ยปากปรามผู้ชายสองคน ที่คนหนึ่งทำตัวเหมือนกองฟืน และส่วนอีกคนก็ทำตัวเหมือนกองไฟ ยิ่งสาดซัดคำพูดใส่กันมากเท่าไหร่ ก็มีแต่ยิ่งจะเพิ่มอารมณ์ปะทุร้อนในใจให้กันและกันมากขึ้นไปอีกเท่านั้น คุณราชัน ผมขอคุยกับหมอปั้นสิบเป็นการส่วนตัวได้หรือเปล่าครับ วาโยเอ่ยปากถาม เป็นการขออนุญาตกลายๆ เมื่อเห็นว่าราชันพยักหน้ารับ แม้สีหน้าจะจำฝืนทนไม่น้อย ก็หลุดขำเบาๆให้ผู้ชายที่ชอบวางมาดแต่หลายครั้งกลับหลุดเก๊กออกมาไม่รู้ตัว เมื่อหันไปมองทางอี้เผิงและพบว่าอีกฝ่ายกำลังขอพนักงานจัดแจงเรื่องความปลอดภัยอยู่ วาโยเลยจูงมือของปั้นสิบให้เดินตามตัวเองมาหาที่เงียบๆคุยกัน ตรงพื้นที่สวนดอกไม้ด้านหลังของทางโรงแรม หมอปั้นสิบ ผมถามตรงๆเลยนะครับ ตอนนี้หมอคิดอะไรกับคุณราชันหรือเปล่า วาโยเปิดประเด็นและมองปั้นสิบไม่วางตา หมายจะจับพิรุธและท่าทีซึ่งแฝงมากับคำตอบ คิด คุณวาโยหมายถึงคิดในแง่ไหนล่ะครับ วันๆผมก็มีเรื่องให้คิดเกี่ยวกับเขาเยอะแยะเต็มไปหมด คิดว่าเขาเป็นปีศาจบ้างแหละ หมาบ้าบ้างแหละ หรือไม่ก็เป็นพวกเห็บหมัดตัวอะไร ที่ดีแต่จะสร้างความรำคาญใจให้เกิดไปวันๆ เห็นไหมครับ ผมคิดเกี่ยวกับเขาเต็มไปหมด ถ้าอย่างนั้นผมขอเปลี่ยนคำถามใหม่ หมอปั้นสิบรักคุณราชันหรือเปล่าครับ เฮ้อ ชาตินี้ทั้งชาติผมก็รักคนแบบนั้นไม่ลงหรอกครับ ปั้นสิบตอบกลับด้วยน้ำเสียงที่ฟังดูแล้วก็รู้ว่ากำลังไม่พอใจ ทว่าแม้จะฉุนเฉียวสักแค่ไหน แต่เพราะเห็นว่าคนที่ถามคือคุณวาโย ปั้นสิบเลยใช้โอกาสนี้สารภาพความจริงในใจที่ทนเก็บงำออกมาเสียดื้อๆ เอาจริงๆเลยนะ คนที่ผมรักมาตลอดคือคุณ คุณวาโย แต่เพราะคุณเป็นคนของพรรคมังกรดำ ผมเลยทำอะไรไปมากกว่าการแอบรักคุณอยู่เงียบๆข้างในใจไม่ได้ แน่ใจหรือครับ เรื่องที่พูดออกมา วาโยเลิกคิ้วถาม เพราะไม่อยากจะเชื่อคำสารภาพที่ปั้นสิบเพิ่งจะพูดกับเขา คุณรักผม หรือคุณแค่เห็นอกเห็นใจผมกันแน่ ผมเข้าใจนะครับว่าชะตากรรมของเราสองคนคล้ายๆกัน เพราะฉะนั้นบางทีการที่หมอปั้นบอกรักผม มันอาจจะหมายถึงการที่หมอปั้นเห็นผมเป็นเงาสะท้อนของตัวเองในกระจก หมอปั้นเลยรู้สึกสงสาร หรือไม่ก็อยากจะช่วยผมให้หลุดพ้นจากวัฏจักรโสมมแห่งนี้ แต่เพราะคุณอี้เผิงเล่าเรื่องของหมอให้ผมฟังหมดแล้ว ทั้งการลงคะแนนเสียง และการที่หมอเอาตัวเองเข้ามาพัวพันกับคุณราชัน เพราะเรื่องการติดสินบน ผมเลยอยากจะเตือนสติว่าตอนนี้หมอกำลังเคารพและเชื่อฟังคำสั่งแบบผิดๆ ผม ปั้นสิบกลืนน้ำลายเหนียวหนืดลงคออึกใหญ่ พร้อมทั้งจำใจกล้าจ้องตาแข็งกับวาโย แต่เพราะความจริงกำลังตอกหน้าจนไม่สามารถพลิกลิ้นได้ และสุดท้ายไม่นานคนที่มีอะไรหลบซ่อนอยู่ในใจก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ คุณหมอหนุ่มหลบสายตาแน่วแน่จริงจังของคนไข้พิเศษ พลางถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ อย่างระบายความอัดอั้น ขอบคุณคุณวาโยมากเลยนะครับ ที่ให้คำแนะนำกับผม แต่ผมคงทำอะไรไปมากกว่าทำตามคำสั่งของคุณลุงไม่ได้ เพราะคุณลุงเป็นผู้มีพระคุณกับผม หน้าที่เดียวของผมคือการตอบแทนพระคุณ แม้ว่านั่นอาจจะหมายถึงการที่ผมต้องทนเป็นเบี้ยล่างของคุณราชันไปอย่างนี้ตลอดชีวิตก็ตาม อันที่จริงผมเองก็ไม่อยากจะเข้าไปก้าวก่ายเรื่องในพรรคของหมอปั้นสิบเท่าไหร่ แต่ผมว่าถ้าขืนยังทำแบบนี้ต่อไป ท้ายที่สุดแล้วมันจะทำให้หมอปั้นไปไหนไม่รอด บ่วงที่หมอปั้นสิบเป็นคนสร้างเอาไว้ สุดท้ายมันจะกลับมาพันรอบคอของหมอเอง แล้วตอนจบหมอก็จะมีชะตากรรมไม่ต่างจากผม ผมที่คิดว่าตัวเองฉลาดมาโดยตลอด กลับก้าวพลาดตกหลุมบ่วงที่ตัวเองเป็นคนสร้างขึ้น เพราะการทดแทนบุญคุณครั้งนี้ มันทำให้ร่างกายและหัวใจของผม ไม่ใช่แค่ของผมคนเดียวอีกต่อไป คุณวาโย เข้าใจใช่ไหมครับ ผมกำลังพูดถึงการใช้ชีวิตที่เหลือต่อจากนี้ เก็บเอาคำพูดของคนที่เคยอาบน้ำร้อนมาก่อนอย่างผม ไปคิดดูให้ดีแล้วกันนะครับ คุณพ่อเขาไม่ยอมให้คุณป๊าปล้ำเลย จะลงแดงตายอยู่แล้วเนี่ย ตลกเหรอครับ ไม่ได้ตลกซะหน่อย กำลังจริงจังสุดๆ เลยต่างหาก อย่างคุณอี้เผิงน่ะ เขาเรียกว่าตลกหน้าตาย นะลม นะ ก็ไปเอาตุ๊กตาเป็ดครับ อย่ามาทำหน้าตาแบบนี้ใส่ผม มันดูน่าขำมากกว่าน่าเห็นใจ ฉันไม่ได้เอาติดกระเป๋ามาด้วย ก็ไปจัดการตัวเองในห้องน้ำสิครับ พรุ่งนี้วันเกิดฉัน อย่ามาโกหกหน้าตายครับ แต่พรุ่งนี้วันเกิดฉันจริงๆนะลม เมื่อเห็นวาโยนอนนิ่ง ไม่ได้โต้ตอบอะไร อี้เผิงที่นอนอยู่ข้างกัน ก็กระหยิมยิ้มย่องก่อนจะตรงเข้ามาคลอเคลียข้างแก้มนิ่ม พลางขโมยหอมของคนตัวขาวเบาๆ เป็นเชิงลองใจ พอไม่มีอาการต่อต้าน ก็เริ่มใช้มือล้วงเข้าไปในเสื้อผ้าฝ้ายสีขาวโปร่งที่วาโยกำลังสวมใส่อยู่ในขณะนี้ ค่อยๆเลื่อนไต่ผ่านหน้าท้องนูนน้อยขึ้นไปด้านบน เพื่อควานหาอกนุ่มยุ่น ก่อนจะออกแรงฟอดเฟียดบดคลึนจนเม็ดกลมมนเริ่มชูชันและแข็งขึ้นเป็นไต วาโยเม้มริมฝีปากแน่น และอาศัยแสงไฟสลัวภายในห้องพัก ลอบมองว่าอี้เผิงกำลังทำสีหน้าแบบไหนตอนใช้มือบดขยี้หน้าอกของเขา ทว่าเพียงช้อนตาขึ้นมาก็โดนคนที่เหมือนรอจังหวะนี้อยู่ก่อนแล้วประกบปากจูบทาบทับลงมา แม้จะไม่ทันตั้งตัวรับ แต่แค่ไม่นานคนที่พอมีประสบการณ์ด้านนี้มาบ้างก็เริ่มตามอี้เผิงทัน วาโยจูบตอบพ่อของเด็กในท้องโดยปราศจากความเขินอาย คิดแต่จะตะบี้ตะบันไล่ตามหลังจนกว่าตัวเองจะจับจังหวะของอี้เผิงทันและสามารถสอดประสานสองลมหายใจได้เป็นหนึ่งเดียวเพียงเท่านั้น เสียงนุ่มครางประท้วงขึ้นเบาๆ เมื่อโดนพรากเอาตัวตนและจิตวิญญาณไปตามจูบนั้น ฟันคมของอี้เผิงตรงเข้ามาขบกัดริมฝีปากล่างไว้ไม่ปล่อยทำให้วาโยรู้สึกมีอารมณ์อย่างว่าจนหน้าอกดูจะแน่นคัดตึงมากกว่าทุกที พออีกฝ่ายผละจูบออกก็ยื่นใบหน้านิ่งเฉยขึ้นไปเรียกร้องขอจูบซ้ำอีกครั้ง คนที่ดูเหมือนจะชอบใจที่สถานการณ์พลิกเปลี่ยนเป็นแบบนี้กระตุกยิ้มบางก่อนจะบดจูบขยี้ริมฝีปากนิ่มอีกครั้ง ส่งปลายลิ้นเข้าไปเกี่ยวตวัดดุดันรุนแรง ช่วงชิงน้ำหวานจากปากบ่อน้อยในโพรงปากของวาโย พลางเลิกเสื้อฝ้ายขึ้นเหนือราวนมและเคลื่อนใบหน้าลงมาหยุดอยู่ตรงหน้าอกเม็ดเต่งด้วยความรวดเร็ว เริ่มจากใช้หัวแม่โป้งเวียนวนคลอเคลียแล้วจึงโน้มใบหน้าหล่อเหลาลงไปดูดเม้มจนเกิดเสียงและหน้าอกขึ้นสีแดงเรือสลับเปลี่ยนเวียนวนระหว่างสองข้างไปเรื่อยๆจนน้ำลายเปียกไปทั่วเนื้อนม ดูดดึงจนพอใจได้ไม่นานก็ยอมละออกจากอ้อมอกและตรงเข้ามากระซิบข้างใบหูของคนนอนนิ่งที่ตอนนี้มีสีหน้าแดงก่ำ รักนะลม รักนายนะ รักแค่นาย รักนายคนเดียว สารภาพว่ารักแม่ของลูกนักหนาจบ ริมฝีปากสีสดของอี้เผิงก็ประทับลงบนกลีบปากนุ่มอีกครั้ง วาโยหลับตาพริ้มตอบรับสัมผัสนั้นของคนโตกว่าอย่างเต็มใจ เพราะเวลานี้ไม่ใช่แค่ริมฝีปากที่รู้สึกอบอุ่นเพราะจูบที่อี้เผิงกำลังมอบให้ หากแต่ในตอนนี้หัวใจของวาโยกำลังรู้สึกอบอุ่นไม่แพ้กัน ช่วงจังหวะที่ถูกช่วงชิงเอาอิสระไป กางเกงเลสีดำก็ถูกมือสากร่ำถอดพ้นจากช่วงเรียวขาขาว ไม่นานนักเครื่องนุ่งห่มทั้งท่อนบนท่อนล่างก็ไปกองพะเนิบอยู่พื้น ราวกับว่าก่อนหน้านี้วาโยไม่ได้ใส่อะไรปกปิดร่างกายอยู่เลย ลม แล้วทั้งสองคนก็ได้จัดฉาก เอ็น ซี กันไปอีกหนึ่งฉาก อืม ลม ขออีกรอบนะ คนเอาแต่ใจกระซิบบอก ทั้งที่ยังขยับเขยื้อนส่วนใหญ่โตในร่างกายเขาแนบชิด ชนิดที่ว่ายังไม่ได้ผละออกห่าง ถึงจะได้ยินเสียงหอบหายใจดังข้างหู แต่ดูเหมือนคนบ้าพลังอย่างอี้เผิงจะยังไม่รู้จักคำว่าเหน็ดเหนื่อย เดี๋ยวเราจะไปไม่ทันที่คุณราชันนัดเอาไว้นะครับ แค่สิบนาที ฉันขอแค่สิบนาทีก็พอ นะ อาการก้อร้อติดแสดงให้เห็นเด่นชัดผ่านทางสีหน้ากระลิ้มกระเลีย ก่อนที่คนทำตาเจ้าชู้จะบดเบียดแทรกตัวเข้าไปในช่องทางเดิมซึ่งยังมีหลักฐานการร่วมรักค้างคาอยู่ในนั้น ซึ่งขยับสอดใส่ไปตามความพอใจ หากแต่ออกแรงเขยื้อนกายเบาๆ เพราะกลัวจะรุนแรงกระเทือนถึงลูกในท้อง อี้เผิงกัดปากข่มความเสียวจนปลดปล่อยน้ำเหนียวเหนอะให้หลั่งคาช่องทางรักอีกรอบ แล้วจึงพาวาโยไปอาบน้ำเพื่อชำระคราบทั้งหมดตอบแทนที่อีกฝ่ายยินยอมให้เขาเอารัดเอาเปรียบเสียเกือบสองชั่วโมง คุณราชัน ผมบอกว่าผมจะนอน วันนี้คุณพรากเอาเวลาช่วงกลางวันของผมไปยังไม่พอ ยังจะมาตามจองล้างจองผลาญเอาช่วงเวลาตอนกลางคืนของผมไปอีกรึไง คุณมันหมาบ้าชัดๆเลย พูดมาก เก็บปากไว้อมของกูอย่างเดียวก็พอมั้ง ปั้นสิบหน้าเจื่อน เมื่อราชันพูดเรื่องประเจิดประเจ้อต่อหน้าลูกน้องคนสนิทตั้งสิบกว่าชีวิต ครั้นจะเดินหนี อีกฝ่ายที่เดินตามมาต้อยๆ ก็ทำตัวเหมือนไม่รู้ร้อนรู้หนาว กระชากข้อมือเขาเต็มแรงจนใบหน้ากระแทกเข้ากับแผงอกกำยำเข้าอย่างจัง ฉุดแค่นี้ก็เซแล้ว ไอ้เตี้ยเอ๊ย ผมไม่ได้เตี้ย คุณมันเปรตเกินไปต่างหาก อย่ามาปากดีให้มันมาก ถ้าไม่อยากโดนกูจูบต่อหน้าลูกน้อง กูปลุกให้ออกมาลอยโคมด้วยกัน แล้วมึงจะเดินหนีกูไปไหน หัดเอาคู่นั้นเป็นตัวอย่างบ้างสิวะ จะได้ไม่ต้องมาตามฉุดกันหลายรอบให้เมื่อย ปั้นสิบทำสีหน้าละอายใจ พลางมองไปทางที่ราชันชี้ให้ดู พอเห็นเป็นวาโยกับอี้เผิงกำลังยืนเตรียมจะปล่อยโคม เลยหันมาแวดใส่ผู้ชายที่ทั้งวันมานี้ทำตัวติดเขาแจ หรอครับคุณราชัน แต่คุณอี้เผิงกับคุณวาโยเขาเป็นสามีภรรยากันนะ การที่เขามาลอยโคมด้วยกัน มันก็ย่อมเป็นเรื่องปกติที่เริ่มมีใจให้กันแล้วไม่ใช่หรือไง ไม่ใช่เอะอะจะมาใช้กำลังบังคับข่มขู่แบบที่คุณกำลังทำกับผมอยู่ตอนนี้ มึงก็เป็นเมียกูไง โดนอึบเช้าอึบเย็นยังไม่รู้ตัวอีกเหรอว่าภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าอะไร เมียบ้านคุณสิวะ จ้างให้ผมก็ไม่ลอยโคมกับหมาตัวผู้ที่กำลังอยู่ในช่วงติดสัดอย่างคุณหรอก หึ พูดมากไปเถอะมึง เดี๋ยวกูสั่งให้ลูกน้องรุมลงแขกขึ้นมาแล้วจะซ่าไม่ออก ก็ลองดูสิครับ ถ้าคุณยังอยากจะเอารูที่ผ่านน้ำคาวๆของบรรดาลูกน้องของคุณมานะนะ ปั้นสิบ ทำไม แทงใจดำละสิ ระวังเถอะ กลับถึงห้องเมื่อไหร่ พ่อจะเอาให้เดินไม่เป็น มานี่ ราชันตวัดใส่คุณหมอหนุ่มที่ชอบพยศใส่ให้เดินตามมา พอไปถึงพอไปใกล้จุดที่เตรียมปล่อยโคม อีกฝ่ายก็ดิ้นรนขัดขืนจะหนีท่าเดียว ราชันจึงตัดปัญหาด้วยการโอบตัวรวบรัดไว้ในอ้อมแขนแกร่ง ทีแรกปั้นสิบก็ขลุกขลักอยู่ในอ้อมกอดอย่างไม่คิดจะยอมแพ้ แต่พอแผ่นหลังสัมผัสได้ถึงความตื่นตัวเบาอย่าง ปั้นสิบก็ได้แต่ยืนนิ่ง ทั้งที่ยังทำหน้ายู่ไม่ชอบใจ สองคนนั้นเขาโหวกเหวกเสียงดังจังนะครับ คุณอี้เผิงแน่ใจเหรอว่าหมอปั้นยอมลงมากับคุณราชันด้วยความเต็มใจ ลิ้นกับฟันกระทบกระทั่งกันบ้างก็เป็นธรรมดาไม่เห็นจะแปลกอะไร แต่คุณปั้นสิบทำหน้าเหมือนอยากจะให้ผมเข้าไปช่วยเลยนะครับ <laughs> เสียงหัวเราะของอี้เผิงทำเอาวาโยขมวดคิ้ว เหลือบสายตาเรียวมองไปทางที่ปั้นสิบยืนอยู่ได้ไม่ทันไร ข้อมือขาวก็ถูกคนด้านข้างกระชากเบาๆ เพื่อเรียกร้องความสนใจ ลม นายรู้หรือเปล่าว่าทำไมฉันถึงพานายมาลอยโคมในวันเกิดของฉัน ไม่ทราบครับ คงเพราะเป็นวันพิเศษของคุณละมั้ง ใช่ วันพิเศษกับคนพิเศษ อี้เผิงว่ายิ้มๆ ก่อนจะสวมกอดวาโยที่ยืนถือโคมจากทางด้านหลัง อี้เผิง แปลว่ายี่เป็ง เป็นประเพณีลอยโคมของชาวล้านนา นายพ่อกับนายแม่ของฉันพบรักกันตอนที่มาลอยโคมที่นี่ ฉันเลยได้ชื่อว่าอี้เผิง น่ารักดีนะครับ นายชมชื่อฉันน่ารักเหรอ ใครว่า ผมชมคนต้นคิดอย่างนายหญิงต่างหาก อี้เผิงลอบยิ้มบาง พร้อมทั้งชวนคนปากแข็งจับโคมที่กำลังจะลอยไปบนฟ้า เพราะเปลวไฟที่ถูกจุดข้างใน ก่อนที่จะบอกให้อีกฝ่ายอธิษฐาน พลางกระซิบข้างหูเรื่องที่อี้เผิงเองก็รู้ว่ามันเป็นตัวขวางกั้นความรู้สึกของวาโยกับเขามาโดยตลอดให้อีกฝ่ายฟัง แล้วนายรู้หรือเปล่าว่าการที่ฉันรักนายก่อน มันไม่ใช่เรื่องน่าอายเลยสักนิด เพราะนายดีเสียจนฉันไม่คิดเลยว่าผู้ชายอย่างฉันจะได้คนอย่างนายมาเป็นคู่ชีวิต นายทำให้ฉันอยากเป็นอี้เผิงคนเก่าแต่ดีกว่าเดิม นายสอนให้ฉันได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่าง นายทำให้ฉันโตขึ้นและมองโลกใบนี้ด้วยมุมมองที่กว้างขึ้น เพราะฉะนั้นอย่ากลัวหรือกังวลไปเลยนะ ไม่ว่านายจะเป็นใครมาจากไหน จะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ขอแค่นายเป็นนาย ฉันก็ยังยืนยันที่จะรักนายอยู่ตรงนี้ ไว้ฤดูหนาวเรามาด้วยกันอีกนะ ถึงตอนนั้นต้นเสือโคร่งคงจะออกดอกบานสะพรั่ง แล้วฉันจะพานายมาลอยโคมที่นี่ เราจะอธิษฐานขอพรให้ลูกของเราด้วยกัน เราสองคนกับน้องหนาวเหรอครับ ใช่ มากับลูก ลูกของเรา เจ้าของเสียงทุ้มต่ำว่าพลางปล่อยมือจากโคมที่ถืออยู่มาโอบรอบเอวนูนน้อยของวาโยเบาๆ ใบหน้าคมเข้มซบลงกับไหล่มน พลางสูดดมกลิ่นกายเฉพาะตัวที่แสนจะชอบเข้าเต็มปอด ขณะที่ปากก็พร่ำเรียกให้คนในอ้อมกอดดูโคมแสงสีเหลืองนวลที่ปล่อยขึ้นไปสู่ท้องฟ้าเมื่อครู่นี้ เห็นไหมว่าถ้าไม่มีสายลมช่วยส่ง โคมพวกนี้ก็ไม่มีทางลอยขึ้นสูง อี้เผิงกระซิบข้างใบหูของวาโยด้วยน้ำเสียงเรียบนิ่งทว่าจริงจัง ก่อนจะแอบหอมแก้มนวลน้อยเบาๆ ไม่ให้ลูกน้องที่ยืนเรียงแถวหน้ากระดานอยู่ด้านหลังเห็น ชีวิตฉันมีค่าเมื่อมีนายวาโยลอบยิ้มบางเบา หลังจากที่ได้ยินคำนั้น แม้จะไม่ได้ตอบอะไรกลับไป แต่อย่างน้อยๆ คนที่หยิ่งผยองมาแต่ไหนแต่ไรก็เคลื่อนมือขาวเข้ามากอบกุมหลังมือของอี้เผิง ซึ่งโอบกระชับเอวของตนไว้อีกที นั่นเป็นสัญญาณที่ดีว่ารอยร้าวในอดีตได้กลับมาประสานเป็นหนึ่งเดียวกันใหม่ แต่ถึงแม้ความไม่แน่นอนในความสัมพันธ์จะกระจัดกระจายออกไปหมดแล้ว ทว่าบางทีทั้งสองอาจจะลืมคิดไปว่าสิ่งเดียวที่แน่นอนเหนือสิ่งอื่นใดก็คือ ธรรมชาติของลมนั้นมีวันเปลี่ยนทิศเสมอ แอดไม่อยากอ่านคู่อี้เผิงกับวาโยต่อแล้วอ่ะ มันแบบมันดราม่าแบบแอดจะร้องไห้อ่ะ แอดอ่านทีไรแอดร้องไห้อ่ะ คือแบบ มาม่าถ้วยเดิมมาเสิร์ฟแล้วครับ แต่ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็มีคู่ราชันกับปั้นสิบที่พอจะให้ทำให้หัวใจกระชุ่มกระชวยอยู่บ้าง เฮ้ย ท้ออ่ะ คือแบบ คือมันมาม่าทุกคนไม่อยากอ่านแล้วว่ะอี้เผิงกับวาโยอ่ะ แต่ยังไงก็จะอ่านต่อให้จนจบนะคะ ยังไงก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดนะ เพราะว่าแบบแอดอ่านแล้วแอดร้องไห้ไม่ไหวแล้ว โอ๊ย ตายแล้ว